เรามีเพื่อนในวงการบ้างไหมเพื่อนสนิทในวงการนอกจากเราสองคน
แต่หนูไม่กล้าพูดอะค่ะพี่เพราะว่ากลัวแบบ
อ้าว
กลัวเขาจะไม่สนิทกับเรา
พูดไปแล้วแบบ
พูดไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
แล้วเขาเห็นคลิปแล้วถ้าเขาแบบเฮ้ยตอนไหนวะแบบหนักเลย
bro เอาจริงว่าไอไม่มีไหมหนูไม่มี
ฮะ
จริงเหรอ
อ๋ออันนี้แบบติดเหงาติดเหงา
ติดอยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ
ฟังดู
ชอบอยู่คนเดียว
ใช่
โอเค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 
คุยกับกำแพงคุยกับทีวีอย่าง
เฮ้ย
แล้วเพื่อนในมหาลัย
เงี้ยลูก
อ๋อมีเยอะมากมีเยอะ
มีค่ะมี
อ๋อมีเพื่อนในมหาลัยเยอะมากแล้วทำไมไม่เลือกคบเพื่อนในวงการเลยหรือว่าในวงการมันน่ากลัว
มาก คือด้วยความที่เหมือนพอเราไปเป็นคู่แบบงานโอลิมป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเริ่มแบบโอ้เขามีเพื่อนของเขาแล้วอะไรเงี้ยหลายๆวง
เราวัดความสนิทอันนี้เราวัดความสนิทจากอะไรดีกว่าสมมุติว่าเราเจอกันตามงานในมุมพี่อาจจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เพื่อนสนิทมาก
อ่า
อือฮึ
แต่ถ้าเจอกันข้างนอกอย่างเช่นไปกินข้าวกันหรือเจอกันข้างนอกอันนี้ถือว่าระดับหนึ่งแล้ว
อือฮึ หรออันนี้สนิทแล้วเหรอคะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้ไปทำมะขามเลย
เดี๋ยวก่อน เอลลี่หนูจะไปกับคนมั่วซั่วไม่ได้นะ
<laughs>
หนูรู้สึกว่าบางทีหนูก็สามารถไปนั่งรับประทานอาหารกับคนที่ไม่ได้สนิทมากได้
ถ้าไม่งั้นเลิกไลฟ์ไปกินข้าวกับพี่ไหม
ได้อันนี้ก็ได้
อ้าวอ้าว
อ้าว
ได้หนูว่างอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> หนูไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว